ค่ะประเด็นต่อไปนะคะ
ประเด็นต่อไปเลยครับ
ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูยานสำรวจฉางเอ๋อค่ะสำนักข่าวต่างประเทศจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนนะคะรายงานว่าสำนักงานอวกาศแห่งชาติจีนหรือว่า ซี เอ็น เอส เอ ออกแถลงการณ์ค่ะว่ายานสำรวจดวงจันทร์ฉางเอ๋อหกทะยานขึ้นจากพื้นผิวดวงจันทร์เพื่อเริ่มภารกิจสำรวจและเก็บตัวอย่างจากบริเวณแอ่งขั้วโลกใต้ซึ่งเป็นหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่และเป็นด้านไกลนะคะหรือว่าส่วนของดวงจันทร์ที่ไม่ได้หันหน้าเข้าหาโลกโดยยานสำรวจจะใช้วิธีขุดเจาะพื้นผิวดวงจันทร์และการใช้แขนกลเลือกเก็บวัตถุที่ต้องการค่ะทางนี้ภารกิจของยานสำรวจฉางเอ๋อยาวนานกว่า ห้าสิบสาม วันเริ่มต้นด้วยการเดินทางออกจากโลกเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาและยานสามารถลงจอดบนพื้นซึ่งเป็นเป้าหมายได้สำเร็จเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนซึ่งนับเป็นครั้งที่สองที่ภารกิจสำรวจดวงจันทร์ของจีนสามารถส่งยานไปลงจอดในบริเวณนี้ต่อจากยานสำรวจฉางเอ๋อสี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ หากยานฉางเอ๋อหกนะคะสามารถเดินทางกลับมาก็จะเป็นครั้งแรกของมนุษยชาติที่มียานอวกาศที่สามารถนำตัวอย่างจากบริเวณดังกล่าวของดวงจันทร์กลับมายังโลกโดย ซี เอ็น เอส เอ นะคะก็วางแผนให้ยานฉางเอ๋อหกเก็บตัวอย่างได้ประมาณ สอง กิโลกรัม ในส่วนของยานฉางเอ๋อหกนะคะก็สะท้อนถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญของจีนในการพัฒนาโครงการสำรวจอวกาศเกี่ยวกับดวงจันทร์โดย ซี เอ็น เอส เอ นะคะก็กำหนดเป้าหมายส่งมนุษย์ไปสำรวจดวงจันทร์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็มีแผนที่จะก่อสร้างสถานีอวกาศบนพื้นผิวดวงจันทร์ด้วยค่ะ
โอ้หลายประเทศในเอเชียนี่เขาก็ไปดวงจันทร์ไปบุกกันหลายประเทศแล้วนะ
ค่ะไป
ญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้ก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ